สบายดีสบายดีผู้ว่าสิเป็นพี่น้องทางลาวทางไทยและต่างประเทศกะขอเงินดีตอนขับเข่าวโซซองเบาตาบ้านเฮาอีกแนี้ยมาพบมาพอกับเบาตาค่ะตอนคำคำมาตากันยังบาทันกับเนาะก้าชีพพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหัวคันใดต่อถ้าสบายดีได้เด้อคุณนาพต่อข้างในก็จะเสเนาะ สบายดีได้แก้วได้โดยมาขัดขดเนาะคือว่าเฮ็ดใวเมื่อนี้บืนมันแห้งทางเต็นกะทิได้คือว่าตั้งเมฆคันใดืนเนะนื่อเนนาเอ่เ่นะ เอาเอาเงี้ยคลิปเื้อจึง่องเราเราเอาเอาเอาเพียงตาาเพียงเพียงเพียงอึะใสใส่เพียงก็จะเอาักนะิขึ้นเทิงก็สบายดีเด้อทังเทิ่เขาโดยเนทังกเนาะนะคืว่าสีเฮ็ดเป็นอันตานา ่องระวายอากาศคือว่าเฮาบ่ได้แอมขึ้นคงเนาะอันนี้เพิ่นสิเฮ็ดแต่กลองน้อใช่ล่ะโยใส่ไมิ้วโอ้ใส่ไม้หรือว่ารวายอากาศเนาะหน่วยมันฮอดโอ้ยโดยเอเน้ว่าแป้นเฮาเอาขึ้นฮอดแต่ชํานี้เนาะ โอ้ยแกนก็เบิดยทางเฮาก็เลยเฮ็ดแบบนี้ต่อไมวยๆก็งามคือกันโดยนีก็งามคือกันเนาะโดยะป้าตายเนาะอตะทางห้องน้องแ้วเพิ่นก็ทางนี้ก็สิตีคือกันเนาะไมนิ้วคือกันเลยทางนี้ก่าู่นี่ถ่ก đấy ぐらいに来らね ไม่ตกกลางนะจกระป๋องแ่นเจาะเยอะไปนิดนึงแกบอมันแตกอ่ะเอาปืนแล้วเออต่อเขาแล้วต่อกระจัง่าตัวนี้เขาจะต่อแกะมานเจอ

ต้องแน่นต้องตองมือเจ้าของก้อนเนาะไอ้พุดรักชอบเลยรบร้อยเนาะรบอีก <c oughs> <c oughs>

กินเหล่ามากเราก็แห้งี้เนาะขียุนขอนามนะโอ้ยยังสเลยมีเป่ามือให้ตรงมือจะของมาเห็น่งบ ah, ่อ้าวขันบเห็น่งอันนี้ไรใช่ผมบ่ามนขไปตอกแล้วจจโคไม่ใช่โรดบวเหนหงัใจไปโคม้งใจโคมโน่อ้วอาไรขันมาเห็นงมวาใจไปโคมยัโดดน Hãy subscribe cho kênh rồi. Mì Gõ Để không được lỡ những cá hấp dẫn

ครูท่านนั่นกะเรืยต้นไม้ออกเนาะมันสีมาแตยเฮือนคอ่าสลาวันหน้าผนก็มาพอดี่เลอมาจอาเสมาาองมึงเนาะ

ยันว <'t> ่อะไรอ่ะะถแนงคนเด้คนคนเวแล้วแล้วแล้วชิปปูกระตัมอะไรนะผู้ชมฉ่อมชีกเลยนชิปเซน ชอบอชอดาว่าติแนบเียวมันก็ต้อง้ชอบนับขึ้นรอบหนาแล้วเจอไว้แน่รื่พี่แม่ัวกันไนยังเต่าติงหนึ่งเต่าติงแม่ไปต่อว่นั้น เ้พอพอมเนยไปเฮียนอยู่เนาะเมนเฮียนย่งวัทันจุกตีเอาแล้วบอขึ้นไปหาไม่กปก็เอาแล้วบ่กูเอา้มนละตีกูตัวหนึ่งเอาเงอยู่ไหตเล็กตีหเอาเป็นนาเมือในดาวัหัวกูละเนี่ยเยไม่ด้จะย

ぼ。うちに猫やん覚えたおけな、ぼ。おい。今日で。今日によ。あ、戻った。400もなれた。まあ、まあ。しん。あ、

ัยักดึงคืนห่วยบุกเบนห่วยดึงคืนยักยาวคืนดีป้ะห่วขึ้นมาหลายคนได้หวะเลยคุณมาเป็นเพื่อนงามเนาะ ทำไมไม่ข่าวเลย

าองไม่ได <filho> ้ไ <t> ม <gi ás> <faith> <t S 2> ่จับหน่อยตาเลยไจ้าวายอะไรเจ็บไปเลยจุ่มแล้ว ดีแลยดีแลย ัดปินไม่หกตัดป like ินไม่ีมึงกวเป็นจเขาดมผัดมาทางนี้เนาะแ้เิแบบอแบบสุชีวิตดิเอกนอยเมบกกระนองไ้ก็มีะหมกระนอกได้มาใส่นะเนาะหอนเลยให้สลบเลยไม่ใช่ตัดไม่า่นะอยา้ยนี่ลตอนแ้วสรบก่อนเนาะ้ยหมูกระนอไหนบอหมูกระนอดี๋ยวมันสั่ ตาโน่งองสัวได้เจยด้วนะเจยน่นึงเีจยเกีบอเจยเเจยเลยเจยอ่ะใส้คุลงตึงอยู่้่าหวเกิดนะามือมือชิมพูดพูดมิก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 ม้านเดียวบ้างลผัวพดบางไม่หรอวาน่ยว่าพูดพอนาบางไปพอนอาลงหน่อยนึงเนาะ แม่ว mm ่าพนวากั้นแบบบุหอคนเที <th ่ยวได้เยผชิเลิกหหมเลยหมนเลยบหอคนเที่ยวได้เด้อแต่ว่ากูว่าคิดอินทาเจ้าก็ไปแทงอีกเจอดเ้ยนะ Ờ, ừ, ừ, chơi Chơi nhé yeah. Chơi mình đi là... à, chơi vô thằng. Chơi đây Chơi xuất theo Tại <laughs> đi chơi nữa <laughs> <laughs> Chơi, chơi thằng này cái đây, nó, để nó. Ờ. Thằng này, đừng có nó

มีบอากาศเนาะเย็นจีจุ้ยมีมี่หงย็นคับเต้องเปิดพัดลมเนาะพอดีพอดีพอดีาหนาวก็อยู่ได้ยามหนาวก็อยู่ได้ยามนป๊า แบเลยเด้อดเจอได้เจอเลยโอ้กำลังตาบันโอ้ยโอ้ยขึ้นมาตไหน่ยห็่นจังไม่เชื่อไม่เชียงอ้ยเชื่อเยานักหนัหึงันก็ปงามโทาร์ี่ได้โตตัแบกันมังหนาเรอ้อไอ้สังก็ตคนเลยสมัยดีนีเป็นคนนั่นเนาะคนขี่ไถข้างในเปคนตัด เาตอตอกกัักนี <Okay S 1> ่อเออมนห็นยังคือใหญ่แค่ไหนเนาะนี่เอาอเห็ดังไงแก้วน,น่นะเปลี่ยนทางอ่ปิดตะบตัวนี้นะนโอ้หนอยหนยเ่นตำน่น <c oughs> นตำตัวนี้บ่เออนะเปลี่ยนทางจืดด้อสางเล้จืดแด้ตัวตแรงเนาะ พีแรกวันนี้เนาะมาทางนี้ดบโป้อแห้เลยนี่ปีเตะงายช่องฝั่งล่างเลยนี่โอเคท่านมาถากกสิได้าขอตัวกลับกันเดอ้อท่านมาถากเพราพีพลาดประการใดก็ขอโทษขอพระน้ำพ่อแม่พี่น้องท่านี้บาถากกระเช้กลับก็มาสมัยดีสมัยดี